โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม PC พรนะครับ วันนี้เราจะมาคลิปสอนทำเป็นแบบเนี้ย จะเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าคือทุกคนเหมือนมีเพื่อนเขามาขอผมตอนนั้นผมเรียนอยู่แล้วเพื่อนก็แบบ เอ้ยสอนทำหน่อยผมก็แบบอ๋อสอนทำหน่อยละกัน ก็อย่างแรกหารูปภาพที่เราต้องการนะครับ ผมเอาเป็นรูปตัวเองนะ เอ๊ะอย่างหล่ออย่างหล่อเลยดูซูมหน้าให้ด้วย ไง หล่อไหมล่ะ สมมันจริงจังหน่อยสิวะ เดี๋ยวโอเคโอ๊ยจะเอาหาย โอเคนะคะถ้าเกิดทำอย่างนี้เสร็จก็ กดที่ หน้าแล้วกดที่ layer นะ ไอ้เนี่ยแล้วก็กด media เนี่ยไปหามานะทุกคน หามานะ แล้วก็เอาตามระยะเวลาอยากให้มันเห็นนะ ตอนแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะก็ซูมได้ป่าวะ ก็ซูมได้นะตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วก็กดไปที่ตรงกลางตรงเนี้ยอันเนี้ย กดไป ไม่ใช่ทุย ก็เลื่อนมาแล้วก็กดคำว่าโคมาคีนะเห็นไหม แล้วก็กดเปิดนะครับ แค่นั้นแหละ เอ้า เนี่ยได้ละ อย่างเงี้ยนะแล้วลองกดดู อ้าวทำไมของผมมันแหลกอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ แหลกเฉย อ๋อเอาช่างมันอะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ PC POCH นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า